แต่ที่ร่วมกันทำงานได้แล้วก็เห็นจะเป็นนายสุชาติและก็นายสนธยานะครับพูดถึงเรื่องการลงสมัครสสเขตหนึ่งยืนยันว่านายสุชาติจะลงเองพื้นที่อื่นก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ นายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะสมาชิกพรรคภูมิใจไทยเปิดเผยว่าได้หารือกับนายสนธยาคุณปลื้มแกนนำกลุ่มชลบุรีในการจัดตัวผู้สมัครสสชลบุรีของพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะเขตหนึ่งจบแล้วนะครับโดยตนจะลงสมัครสสเขตหนึ่งชลบุรีเหมือนเดิมซึ่งนายสนธยาก็เข้าใจดีและมองว่าตนเหมาะสม ยืนยันว่าทุกคนในชลบุรีภายใต้พรรคภูมิใจไทยคือบ้านเดียวกัน ส่วนการจับมือกันนี้ถือเป็นการสกัดกระแสของพรรคประชาชนหรือไม่นายสุชาติบอกว่าถ้าเกิดคนนอกมองก็อาจจะมองแบบนั้นแต่คนในจังหวัดชลบุรีไม่ได้มองแบบนั้นเพราะคนชลบุรีอยากให้เรารวมกัน ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ย้ำในที่ประชุมพรรคภูมิใจไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับว่าให้สมาชิกทุกคนเตรียมตัววันที่ สิบสอง ธันวาคม นายกอุทานบอกว่าเอ้าถามเรื่องการเมืองนึกว่าถามเรื่องงานก่อนที่จะเดินจากไปครับ